ผ้าบางชนิดมีคำแนะนำพิเศษในการซัก เช่น ต้องซักด้วยมือ หรือใช้การซักที่อุณหภูมิต่ำ ตรวจสอบฉลากก่อนซักเพื่อไม่ให้เสื้อผ้าเสียหาย กลุ่มสัญลักษณ์ซักผ้าถูกแยกตามขั้นตอนต่างๆ เรียงตั้งแต่การซัก การฟอก การซักแห้ง การปั่นแห้งหรืออบแห้ง การตากแดด ไปจนถึง วิธีการรีด สัญลักษณ์ซักมือ มีรูปมือในถังน้ำ บ่งบอกว่าเสื้อผ้าต้องซักด้วยมือเท่านั้น สัญลักษณ์เครื่องซักผ้า แสดงว่าสามารถใช้เครื่องซักได้ สัญลักษณ์ที่มีตัวเลขแสดงอุณหภูมิ เช่น สามสิบ องศาเซลเซียส สี่สิบ องศาเซลเซียสหมายถึงควรใช้น้ำที่อุณหภูมินั้นๆในการซัก ผ้าที่ทำจากใยสังเคราะห์หรือผ้าบางประเภท เช่น ผ้าขนสัตว์ ควรใช้น้ำเย็นในการซักเพื่อลดการหดหรือเสียรูป การใช้น้ำยาซักผ้า ผ้าบางประเภทอาจต้องการการดูแลพิเศษ เช่น ห้ามใช้สารฟอกขาวหรือสารเคมีแบบเข้มข้นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมระบุเกี่ยวกับการใช้สารฟอกขาว หากมีเครื่องหมายกากบาทที่สัญลักษณ์นี้ หมายถึงไม่ควรใช้สารฟอกขาว เพราะอาจทำลายเนื้อผ้า การอบแห้ง ผ้าบางชนิดไม่สามารถอบแห้งในเครื่องอบผ้าได้ เนื่องจากความร้อนอาจทำให้ผ้าหดหรือเสียรูป สัญลักษณ์เครื่องอบผ้าคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีวงกลมข้างใน หากมีเครื่องหมายกากบาท แสดงว่าห้ามใช้เครื่องอบผ้า บางครั้งฉลากอาจระบุให้นำผ้าตากในที่ร่ม หรือตากลม แทนการตากแดด